สวัสดีครับ ผมนักมายากลอันดับหนึ่งของโลก และเป็นนักสะกดจิตได้ด้วย ไม่เชื่อคุณลองทำตามดูสิ มองหน้าผมสิ คุณต้องยกมือขึ้นแล้วทำตามผม ยกมือขึ้นมา นั่นแหละยังไม่ยกขึ้นมาอีก ยกมือขึ้นมาแล้วใช่ไหมทำตามนะครับ ใช้นิ้วไหนก็ได้ กดเลย กด Subscribe และกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
โอ้พี่ขอเล่นต่อดีตรงเนี้ย
อ่า ไม่เอาพี่ตาผมเนี่ยพี่พี่รออีกสักแป๊บหนึ่ง
มันก็เล่นด้วยกันได้ไหมล่ะ
เดี๋ยวเรากุ๊กเดี๋ยวกุ๊กไปทำงานแล้วนะวันนี้วันแรกในการทำงาน
อ้าว กุ๊กจะไปทำงานแล้วเหรอ
ใช่ใช่เฮ้ยกุ๊ก
วันแรกในการทำงานเฮ้ย
กุ๊กกุ๊กออกรถใหม่มาด้วย
โอ้ยไหนไหนไหนแล้วขับรถเป็นเหรอ
อยู่อยู่ข้างล่างขับกุ๊กดูมาจาก YouTube แล้ว
พาไปดูหน่อยพา
ดู
ขับไปแน่นอน
ไปดูหน่อย
กุ๊กดูจาก YouTube
ใช่
โอ้
เรียนจาก YouTube ไงพี่ไม่เคยเรียนเหรอ
แล้วพี่จะขับได้ไหมเนี่ย
คือกุ๊กขับรถ้ออกรถใหม่แต่ขับรถไม่เป็นก็เลยดูจาก
ได
YouTube เลย
ขับเป็นเนี่ยขับขับสอนสอนดูจากใน YouTube ไง
อ่าอ่ากุ๊กกุ๊กขับเลยครับ
อ่าเดี๋ยวเปิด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 
อ่านั่ง
ขับเป็นแน่นะ
เอ้ยดีๆกุ๊ก
แน่นอนไปแล้วนะ
โอเคปลอดภัยครับปลอดภัย
ไปพี่นนท์เราไปเล่นเกมกันต่อดีกว่า
เอ้ย โอ้โห ชนกำแพงเลยอ้าวกุ๊กจะรอดไหมเนี่ย
รอดรอดรอด
โชว์คิดว่าจะรอดไหม
ผมว่าไม่รอดอะพี่อาจจะตายเลย
พี่ว่า โอ้ยไม่ตายหรอกอย่าแช่งดิมันจะตายได้ไงล่ะ
เอาเหรอไปเล่นเกมต่อดีกว่า
โชว์แช่งคนอื่นน้องกุ๊กไปทำงานแต่โชว์บอกว่ากุ๊กตาย
ไม่ไม่ได้แช่ง พี่กุ๊กอาจจะไม่รอด
เล่นเกมต่อก็ได้เออนั่นพี่เล่นคอมเล่นพี่เล่นคอมกุ๊กแล้วกันคอมกุ๊กเลยมันแรงกว่าเครื่องพี่
โอเค
นี่
เอ้ยทำไมพี่กุ๊กยังไม่กลับมาอีกเนี่ยพี่มันมืดขนาดนี้แล้ว
เออโชว์นี่มันกี่ทุ่มแล้วเนี่ย
สองทุ่ม
ยังไม่กลับเลยเฮ้ย
หรือว่า
ลองไปดูดิคืออะไรอ่ะทำไมกุ๊กยังไม่กลับเอ๊ะรถมายังยังไม่มา
นั่นดิ
พี่ออกไปดูหน้าบ้านก่อนเออโชว์กุ๊กยังไม่กลับเลยอ่ะ
เอ ฮะ ยังไม่กลับอีกเหรอ
ใช่ หรือว่าไปเที่ยวไปเที่ยวหรือเปล่า
เออ อาจจะใช่ก็ได้อาจจะแบบพาชวนเพื่อนไปเที่ยวอะไรเงี้ย
ไหนโชว์อยู่ไหนโชว์
อยู่ด้านหลัง
เออเอ๊ะเดี๋ยวพี่ลองเปิดทีวีดูดิเผื่อมีฮะ
เอ้ยพี่โรน ลองเปิดทีวีดูดิ
เผื่อมีข่าวอะไรเปิดทีวีดูดิ
ขณะนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ผมได้ลงพื้นที่มาในจุดที่เกิดเหตุนะครับ โดยจุดเกิดเหตุนั้นมีศพของหญิงสาวนิรนามหนึ่งคน แล้วก็สภาพรถที่พังยับเยินนะครับ ก็คือหม้อน้ำพังแล้วก็ล้อนี่หลุดออกมาทั้งสี่ล้อเลยครับ โดยสภาพของศพนี่ก็คือมีท่อปักทะลุปอดข้างซ้าย แล้วก็แขนขาฉีกนะครับ มีแผลพุกพุกพองตามร่างกายและแผลถลอกนะครับ ตอนนี้ก็กำลังตรวจสอบศพอยู่นะครับ ผมณัฐกรรายงาน
เฮ้ยโชว์
เฮ้ยไอ้ยพี่กุ๊กนี่
อุบัติเหตุนะแขนขาขาขาดเลยไปดูดิ
รถชน พี่รีบรีบไปดูไหมรีบไปดูไหม
รีบไปดูเลย เอ้า
เร็วเร็วเร็วพี่รีบขับรถไปรีบขับรถไปพี่กุ๊ก
พี่ว่าเลยว่ามันต้องเป็นอย่างนี้เร็ว
พี่ขับรถไหนไปขับรถนี่ไปเลย
เร็วไปด้วยกันโชว์เร็วเร็วเร็ว บางทีอาจจะยังไม่ตายก็ได้บางทีอาจจะยังไม่ตายก็ได้นะแต่
โอเค เออเราเราขับไปดูดิ
แขนขาขาขาดคิดว่าตายไหมอะ
อาจจะ ตายดิ
ไม่ตายหรอกยังไงก็ชุบชีวิตได้ไปเร็วไปเร็วโอ้ยรถช้ามากโชว์
เร็วสิพี่นอนรีบขับไป
พี่ก็ต้อง เออไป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  เดี๋ยวซ้ายอ่าไปเป็นไงไปเป็นไงไปเป็นไงโอเคพี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้ว
เฮ้ยเรียกหมอก่อนไหมอ่ะ
โอ้ยไม่รู้ดิพี่ไม่รู้ว่ากูจะรอดหรือเปล่าแบบแขนขาดขาขาดเลือดเต็มขนาดนั้นโชว์คิดว่ารอดปะล่ะ
ผมว่าน่าจะไม่นะ
ตายดิ น่าจะข้างหน้านี่มั้งตรงนี้ป่ะ
เออเอ้ยนั่นไงนั่นไง
นั่นไงนั่นไง โอ้ย
ใช่
คุณคุณตำรวจครับคุณตำรวจ
เคลียร์คนหมดแล้ว
คุณตำรวจ
เออครับครับมีอะไรครับ
เฮ้ย
เอ้าพี่กุ๊ก
ไอ้ยคุณมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยโอ้คุณใจเย็นใจเย็นใจเย็นมัน
โอ้ย
อันอันนี้อันนี้อันนี้อ่าเป็นเพื่อนผมครับ
อะไรครับ
โอ้แขนขาดขาขาดหมดเลยอะ
คุณเป็นญาติผู้เสียชีวิตใช่ไหมครับ
เออใช่ครับ
ใช่ใช่ครับ
อยู่บ้านเดียวกันครับ
อันต้องเสียใจนะครับเพราะเขาตายแล้ว
อ่า
อาจจะยังไม่ตายก็ได้นะครับ
พี่ ท่อปักกลางอกเลย
อาจจะยังไม่ตายไงอาจจะยังไม่ตาย
เขาเสียเลือดเยอะแล้วครับเขาไม่น่ารอดแล้วครับ
คุณตำรวจ เออ
เอ้าแล้วล้อหลุดหมดเลย
แขนขาดขาขาดแต่ว่าผมว่ามีสิทธิ์รอดนะครับหรือว่าตาย
แต่เขาเสียเลือดไปจำนวนมากเลยนะครับ
เอาเฮ้ยกุ๊กเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำไงเนี่ย
เฮ้ย พี่พี่กุ๊กตัวเย็นเลย
ตัวจริงคืออะไรอ่ะ
ก็ตายแล้วไง
เอาตายแล้วเหรอโอ้
ตายแล้ว
เดี๋ยวขอขอดูรถหน่อยดิยังไงไฟไหม้กุ๊กขับชนอะไรเนี่ยขับชนหินมีถังขยะล้อรถหักอะไร
โอ้ไม่
กู้ภัยมาจากจากวะ
หมดเลย
ไม่นะรถใหม่
โอ้ก็บอกแล้วให้ขับระวังระวังโอ้ยทำไงดีอะ
เออ
โอ้ย
งานศพเราก็ต้องจัดการเรื่องงานศพอีกคุณตำเอ้ย
เออเราจะบอกพ่อแม่พี่กุ๊กยังไงอะ
เอ้า
เอ้ยหลบหลบนะครับหลบนะครับแชะแชะแชะ
คุณเป็นใครเนี่ย
อ่าผมเป็นนักข่าวครับเป็นนักข่าวฝึกหัดเดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลพวกนี้ไปทำเป็นข่าวครับ
ครับเอ้ยถ่ายศพได้ไหมครับเนี่ย
โอเค ออมเดี๋ยวผมจะเซ็นเซอร์ไปแล้วกันอ่าแชะแชะแชะได้สกู๊ปข่าวแล้ว
เฮ้ยคุณตำรวจ ตรงนั้นมีกล้องวงจรปิดผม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 
ครับ
เออ
ขอดูได้ไหมอะน่ะ
น่าจะต้องมาพรุ่งนี้เช้านะครับ
เอา
อ้าวอ้าว
วันนี้ไม่ได้เลยเหรอครับเอาพรุ่งนี้ใช่
เพราะเดี๋ยวผมต้องเคลียร์เอกสารและหน้าตึกนี้ก็น่าตึกนี้ก็น่าจะปิดแล้วนะครับ
อ่าโอเคครับพรุ่งนี้เช้าใช่ไหมครับ
ครับผม
ไปแล้วเรื่องศพนะครับศพใครจะย้ายศพให้เนี่ย
เออ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวผมจะรอกู้ภัยมาครับกู้ภัยมาช้ามากเลย
โอเคครับแล้วพวกผมทำไงเรากลับบ้านก่อนแล้วกัน
เออ
กลับ
ไป
เราต้องไปบอกพ่อแม่พี่กุ๊กก่อนไหมพี่
กันก็ได้ครับ
เรากลับบ้านก่อนนะครับ โอ้ยโชว์
อะไร ไม่นะพี่กุ๊ก
โดนเหล็กแทงด้วยนะ
ทะลุอกเลยเมื่อกี้ผมเห็นน่ะ
ทะลุไปถึง
ทะลุไปด้านหลังเลยอะ
โอ้โห พี่ว่าอ่าคิดว่าตายไหม
ตายดิพี่ตัวเย็นขนาดนั้น
โอ้พี่ไม่รู้ว่า
แล้วเราจะบอกบอกครอบครัวพี่กุ๊กยังไงดี
เราเรา ก็บอกว่ากุ๊กขับรถชนตายจบไม่เกี่ยวกับพวกเราพวกเราห้ามแล้วไงเออ่
ใช
เดี๋ยวต้องจัดการเรื่องงานศพอีกใช่ไหมเนี่ยไปไป
แล้วพี่กุ๊กเชื่อใจ YouTube ได้ยังไงเนี่ย
เออยังไม่ขับรถเองเลยไปดู YouTube
เออดู YouTube แล้วมานี้เอง
ไปโชว์เข้าบ้านดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกล้องวงจรปิดไป
โอเค
โชว์รถพี่แป๊บนึงเดี๋ยวพี่เตรียมเอกสารนะก่อน
โอเคพี่ผมนั่งรอหน้าบ้านนะ
เอออันนี้หกแผ่นอันนี้สี่สิบแปดแผ่นโอ้ยเอกสารทำไมเยอะจังเลยเนี่ยต้องไปอะไรกล้องวงจรปิดต้องงานทรงงานศพโชว์อยู่ไหน
อยู่หน้าบ้าน
เร็ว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 อ๋อช่วยถือหน่อยช่วยถือหน่อยเอกสารระวังมันปลิว
ไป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 
ไปไปไปเราไปสถานีตำรวจกันเพื่อเราไปดูกล้องวงจรปิดว่ากุ๊กโดนชนได้ยังไง
ไปไปไป หรือว่า
ไม่สิไม่ใช่กุ๊กโดนชนกุ๊กขับชนได้ยังไงโอ้
หรือว่าจะมีคนแบบดักไว้ด้านหน้า
เออมันเป็นอุบัติเหตุหรือว่ามันเป็นแบบอาจจะไม่ใช่อุบัติเหตุก็ได้อาจจะแบบมีคนตั้งใจฆ่าอะไรเงี้ยไปไป
เออ
อ่านี่สถานีตำรวจอ่าเดี๋ยวพี่จอดรถก่อนนะโชว์
โอเค
จอดตรงนี้แหละไปเร็วเร็วเร็ว เออ คุณตำรวจครับ
เฮ้ยตำรวจอยู่ไหนวะ
อ้าวคุณตำรวจนะครับ
อ่ะเปล่าเปล่าครับ
อ้าวแล้วคุณเป็นใครอ่ะ
ผมมาแจ้งความครับ
อ้าวผมต้องรอคุณใช่ไหมเนี่ย
อ่าๆก็ตามตามคิวตำรวจอยู่ไหนวะเนี่ย
อ่านั่งรอ
เอ้ยตำรวจอยู่ไหนวะเนี่ยเอ้ยคุณตำรวจ
อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับ
อ้าว
ขอแจ้งขอแจ้งความหน่อย
เออนั่งก่อนครับนั่งก่อน
เออพี่รอข้างตรงนี้ก่อนโชว์โอ้ย
คือป้าข้างบ้านผมอ่ะป้าป้าคนนั้นเนี่ยผมเคยมาแจ้งเมื่อประมาณสัปดาห์ก่อนนะที่ผมลงบันทึกเอาไว้อ่ะ
เฮ้ย อ๋อครับตอน
คือคราวเนี้ย คราวเนี้ยเขาเขาเขา
โอ้ยนานจังเลยอะโชว์พี่อยากดูกล้อง
อีกอีกแล้วคุณตำรวจอีกแล้วอ่ะ
เออ
วงจรปิดด้วย
อ๋อคดี
ใช่ไหม เราต้องหาความจริง
คือเขากินหมาอะครับเขาเขากินหมาบ้านผมอ่ะ
โอ้ยคดีอะไรไร้สาระคุณคุณแจ้งข่าวจริงหน่อยผมต้อง
ฮะ คน
เฮ้ยอะไรของผมอะไรของคุณเนี่ยผมเลี้ยงหมาผมมาสี่ห้าปีแล้วป้าป้ามาหนีข้างบ้านมากินหมาเนี่ย
ใช้คดี ไม่คุณแต่
คุณครับ
คุณแจ้งข่าวเร็วๆนะครับผมต้องรีบโอ้ย
อ่าอ่าอ่าก็นั่นแหละครับไอ้ป้าข้างบ้านมันมากินหมาครับคราวที่แล้วก็กินแมว
ครับครับแต่คดีนี้รู้สึกจะมีตำรวจอีกคนเขาดำเนินให้อยู่นะครับ
อ่าแล้วผมต้องทำยังไงอ่ะ
โอ้ย
ก็ต้องรอตำรวจคนนั้นกลับมาครับตอนนี้เขาน่าจะไปสืบสวนอยู่
โอ้ยคุณเร็ว
คน
เอาอะไรอ่ะเฮ้ยต่อคิวดิผมก็มารอตั้งครึ่งชั่วโมงแล้ว
เฮ้ยไปได้แล้วคุณตำรวจไล่เขาไปได้ยังครับเนี่ย
คนคนคน เอันนี้ดีกว่าคนผมให้ห้าร้อยรีบไป
อ่าฮะจริงเหรอพันหนึ่งได้ปะ
เอา
ห้าร้อยไป
เอาขอขอขออีกสองร้อย
รีบไป สองร้อยอะไร
เออขออีกสองร้อยขออีกสองร้อย
โอ้ยเดี๋ยวผมต้องใช้เอกสารอะไรเนี่ยคุณคุณมาแจ้งความอะไรเนี่ยกินหมากินแมวเนี่ยไร้สาระคุณตำรวจครับผม
เอ้ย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  โอเคโอเคไปละไปละไปละ
ครับ
เมื่อวานครับที่จะขอดูกล้องวงจรปิดนะครับนี่ครับผมมีอันนี้ครับมีเอกสารเลยครบเลยครับเนี่ย
นั่งก่อนครับนั่งก่อน นะครับ อันนี้เดินมาดูเลยครับ
เดินมาดูเลยใช่ไหมครับโอเคครับ เฮ้ยโชว์นี่ไง
เฮ้ยโอ้โหพี่
กูขับรถไปชนเองเลยเนี่ยดูจาก YouTube เนี่ยคือเขาเป็นมือใหม่อะครับ
ใช่ โห
เออไม่ทราบว่าคนผู้เสียหายนี้ได้มีใบขับขี่หรือได้ไปทำอะไรได้ฝึก
น่าจะยังนะครับ
เออเขาเพิ่งซื้อรถเลยครับ
อ๋อครับ
แล้วก็ดูวิธีการขับรถจาก YouTube อะครับแต่แบบยังไม่ได้ฝึกขับเองเลย
โอ้โห โอ้ทำไมเขาไม่ไปสอบใบขับขี่ล่ะเขามีคนฝึกให้อยู่
เออผมไม่รู้อะ
เออ โชว์ยังมีเอกสารอะไรนั่นอยู่ไหม
ยังมีอยู่เนี่ย
เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวต้องอันนี้ด้วยจากการเล่นงานศพคืนนี้คืนนี้ต้องไปงานศพ
คุณได้รับเอกสารจากโรงพยาบาลยังครับ
เออ
อ่ายังเลยครับ
เออ ยังเลยครับ
อันนี้ครับไอการวินิจฉัยศพ
โอ้ขอบคุณครับ
โอ้พี่
ฮะ
ปอดปอดซ้ายทะลุ
เออปอดซ้ายทะลุแล้วก็แบบอะไรตับไตไส้พุงพังอะไรหมดเลยเออไปไปไปเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณมากครับคุณตำรวจ
ขอบคุณครับ
เจอกันที่งานศพนะครับ
ครับ
ไม่นะพี่กุ๊ก
เร็วเร็ว
เออ
เดี๋ยวต้องจัดการเรื่องงานศพอีกเนี่ยโอ้ยโชว์ใส่ชุดนี้นะใส่ชุดสีดำนะเสื้อดำนะ
โอเคได้เลย
หรือเสื้อขาวก็ได้ ไป เออมาแล้วครับมาแล้วครับคุณตำรวจคุณตำรวจอยู่ไหน
อ๋อมาแล้วเหรอครับอยู่
คุณตำรวจ
จอดรถตรงไหนครับ
นี่อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับ
ให้ผมจอดรถตรงไหน
ไปจอดจอดตรงนี้เลยก็ได้ครับจอดตรงนี้เลย
ครับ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 
ไม่โดนล็อกล้อแน่นะ
โอ้ย
ไม่ไม่โดนครับผมก็เป็นตำรวจนะ
อ๋อโอเคไปไป
ใส่ชุดดำโอเค
ครับอยู่ข้างล่างเลยครับ
โอ
อืม้
ไม่น่าเลยพี่กุ๊กไม่น่าเลย
โอ้ย โหศพคนอื่นเยอะเหมือนกันเนี่ยไหนครับศพกุ๊กอยู่ไหนอะ
ครับ
ตรงนี้เหรอ
อยู่ตรงนักข่าวนั่นครับ
เออ เดี๋ยว อันนี้เหรอครับเฮ้ยอันนี้ใครเนี่ย
ผิดอันพี่ผิดอัน
เดี๋ยวมีคนเครื่องคนนี้
โอ้ กุ๊กเออคุณครับมีดอกไม้กันไหมครับเฮ้ยโชว์พี่ไม่ได้เตรียมดอกไม้มา
อ๋อมีครับ นี่ครับนี่ครับ
อ่า
อันนี้กุ๊กพี่ให้ดอกไม้นะอ่ะชอบสีฟ้าอ่ะนี่
พี่กุ๊กเออ
ผมให้ด้วย
อืม
อายุยังน้อย
ไม่ควรจะร้องไห้ทำไม
เออ อ่ะทุกคน มา
ไปกลับกันเถอะ
โอ้ยแต่คนนี้ คนนี้เขาไม่มีญาติเหรอครับทำไม
เอ่อผมเป็นญาติเขาครับ
เอาคุณเป็นญาติเขาเหรอครับ
ฮะ
ใช่ครับ
โอ้ไม่นะ
มา
ไปกลับกันเถอะ
งั้นขอแสดงความเสียใจด้วยครับทั้งคู่นะ โอ้ยกุ๊ก
อ่าคุณโปรดสงสารคุณไปกันเถอะ
ไป โทรกลับบ้านกันเถอะ
ใช่
ขอบคุณครับทุกคนที่ ที่ที่มางานศพกุ๊กนะเฮ้ย
อ่ะ
เอา
เดี๋ยวได้ไปงานศพอีกคน
โอ้ผม
เจน
โชว์
ขอโทษพี่
ครับเจน เอกสารผมยังเขียนไม่หมดนะ
พอดี
เออเดี๋ยวเดี๋ยวได้ศพเดี๋ยวได้ศพเพิ่มนะโชว์
เออ อืมอืมมาพอดีเศร้านิดหน่อยก็เลยสมองมึน
ไปมากลับกันดีกว่า
ๆกลับกันเถอะ
ไป โอเครู้สึกแบบพี่ สบายใจขึ้นเยอะแล้วโชว์
ใช่
ไป
<sighs> เดี๋ยวเราต้องไปเคลียร์เรื่องอะไรหลายๆอย่างอีก